สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนมกราคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่ดวงดาวเข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็ถือว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่นะคะมีชื่อเสียงนะคะ หรือมีคนรู้จักค่อนข้างมาก รวมถึงอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นข่าวดีการเดินทางด้วยนะคะ ซึ่งนะคะหน้าที่จะเข้ามาเคลื่อนไหว แล้วก็อิทธิพลของไพ่เดอะซันนะคะ เป็นไพ่ที่เข้ามานะคะ สร้างความสำเร็จและไพ่ปีศาจด้วยนะคะ ก็เรื่องของการทำงานเรื่องของธุรกิจต่างๆ เรื่องธุรกิจด้านสื่อออนไลน์นะคะ เข้ามานะทำให้นะคะมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ แล้วเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะไพ่การเรียนการศึกษาข่าวดีไพ่ผู้ใหญ่นะคะ เข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะฉันถือว่ายังไงก็เป็นเดือนที่ดีนะ ถึงแม้ว่านะคะในตำแหน่งนะบางตำแหน่งเนี่ยอาจจะทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎมีความกลุ้มใจบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่ายังไงก็นะยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ดี น่าที่จะมีข่าวดีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือน ซึ่งจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องระวังอาจจะมีปัญหานะคะหรือผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้อาจจะเข้ามาเบรกบ้างนะหรือเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะเคลื่อนไหวยากบ้างนะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกรกฎเองนะคะอาจจะต้องเข้าไปนะพูดคุยนะคะหรือปรับความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ตำแหน่งนี้ให้มากนะในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะสำนักงานร้านค้านะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมหรือปัญหาเรื่องน้ำนะคะอันนี้ก็เราก็ไประวังแล้วกันแต่มองว่ามันยังแก้ไขได้แหละแล้วก็คนในบ้านอาจจะมี ปัญหาเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะแล้วก็ คนราศีกรกฎด้วยแหละนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาโรคภูมิแพ้บ้างนะเราก็ไปทำบ้านให้เกิดความสะอาดนะคะแล้วก็อย่าทำให้เกิดความชื้นมากนะคะจะทำให้นะคะในเรื่องของนะคะสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะและตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะหน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงด้านการงานแล้วก็การเงินแหละหรืออาจจะมีข่าวดีในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งของบริวารลูกน้อง ถือว่านะคะบริวารยังเข้ามาสนับสนุนงานนะแต่ว่าต้องไปกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานหรือการบริการนิดนึงเพราะอาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ยังไม่ค่อยสอดคล้องแหละหรือการบริการไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะหรืออาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะอันนี้ก็ต้องไปดูแลหรือควบคุมในตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารด้วยและตำแหน่งของลูกหรือหลานนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหรือมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันอันนี้เราก็ต้องไปปรับหรือต้องไปดูแลโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะก็ต้องดูแลใส่ใจกันให้เยอะหน่อยในช่วงนี้นะ และตำแหน่งนะคะของเพื่อนร่วมงาน ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องปรับกับเรื่องของการทำงานร่วมกันด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะมันจะเกิดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ต้องมานั่งรับผิดชอบนะคะ ในสิ่งต่างๆด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็คือต้องปรับการทำงานปรับความรับผิดชอบนะคะ ที่มันสอดคล้องกันกับเพื่อนด้วยนะคะ และตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ ก็จะมีคนผิวขาวนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะ ต้องมองว่านะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย ถ้ามองกับเรื่องงานนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสแน่นอนแหละ เพราะไพ่ค่อนข้างสวย ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารหรือปัญหาเรื่องของหัวหน้าบ้างนะ หรือบางคนก็มีปัญหาเรื่องสถานที่แหละนะคะ แต่ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ยังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของโอกาสหรือความสำเร็จแน่นอนนะ เพราะว่าดวงเนี่ยก็ยังมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ มันก็จะมีไพ่เสียหายบ้างแหละ ซึ่งเราก็ต้องไปปรับนะคะ หรือว่าต้องไปทำความเข้าใจ แล้วก็ธุรกิจการงานมันก็ต้องเน้นการบริการเนี่ยนะ แล้วก็ต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้มาก เรียนรู้ให้เยอะ การทำงานมันก็จะนะก้าวหน้านะคะ มากยิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นไพ่8เหรียญอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาชีพเนี่ยก็สร้างในเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะคะไพ่ยิปซีเขาอาจจะเตือนเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ซึ่งยังต้องระวังอยู่ แล้วบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้านปรับปรุงร้านด้วยนะ ก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ไปควบคุมแล้วกัน และบางคนเนี่ยก็ปัญหาสุขภาพด้วยแหละนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็มองว่าการเงินมันก็ยังไม่ได้แย่อะไรนะคะ มันก็เป็นเรื่องของการเงินที่เราจำเป็นต้องจ่าย หรือเป็นการเงินที่ยังมีเรื่องของรายได้ที่มันยังกลับมาอยู่นะ ฉะนั้นการเงินนี้ยังถือว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสด ก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาเริ่มต้นความรักอีกรอบหนึ่ง อาจจะมีปัญหานะคะเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าคนที่เข้ามานะจะยังเป็นคนที่นะคะสามารถพัฒนาได้นะหรือยังเป็นคนที่ส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่อุปถัมภ์กันนะคะเพียงแต่เดือนนี้นะความหวานมันค่อนข้างลดน้อยลงไป แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักมันไม่ใช่เป็นคู่ที่ต้องรักกันอย่างเดียว มันต้องเป็นคู่ที่อยู่กันด้วยเรื่องของความดีด้วยนะ ต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ ต้องรู้จักที่จะดูแล take care กันในช่วงเดือนนี้ให้เยอะๆ ถ้ามีปัญหากันนะคะ ควรที่จะกลับไปให้โอกาสกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าคนที่เป็นสามีภรรยาเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ศีลเสมอกันนะคะ เป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอยากจะให้เอาดูแลเอาใจใส่กันให้เยอะหน่อยนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องมองว่าเรื่องของอาหารการกินแหละ เรื่องของการดื่มต้องควบคุม ไขมันในเลือดน้ำหนักตัวนะคะ อาจจะมีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดกระดูกไขสันหลังนะคะ แล้วก็นะคะ การทำงานนะของช่วงล่างนะ ก็คือคุณสุภาพสตรีคือมดลูกช่วงล่างนะ คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์ แล้วก็ปัญหาโรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะ อาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังนะ ดูแลตัวเองให้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีอิทธิพลของไพ่โอกาสที่เราจะมีปัญหานะ หรือว่าเรื่องของการแท้งบุตรเกิดขึ้น ส่วนคนที่นะคะ กำลังนะคะมีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะก็ต้องไปควบคุมนะคะในเรื่องของอาหารการกินนะคะหรือต้องเข้าไปพบคุณหมอด้วยนะก็จะมีโอกาสนะคะที่ดีนะคะแต่เดือนนี้นะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่ดีๆปรากฏขึ้นอยู่คิดว่าสุขภาพร่างกายจะยังไม่แย่รวมถึงถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็จะเจอคุณหมอเก่งๆนะคะเข้ามาดูแลแหละหรือเข้ามานะคะรักษาทำให้สุขภาพร่างกายนะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีกรกฎอย่างเดียวนะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สุขภาพร่างกายของคู่ครองคนรักนะคะหรือว่าเรื่องลูกเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วยซึ่งก็ต้องไปดูแลใส่ใจกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีกรกฎวันอาทิตย์ส่งผลดีค่ะกับเรื่องงานนะกับการขยายธุรกิจนะคะจะได้รับโอกาสที่ดีหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินรายได้ดีเลยนะถ้ามีความคิดจะซื้อที่นะไว้เก็งกำไรถือว่าเกิดโอกาสหรือถ้ามีความคิดที่จะขายก็จะมีข่าวดีส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันค่ะเดือนนี้อาจจะมีข่าวดีมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นคนที่เกิดนะคะในวันจันทร์เดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่แบบดาบเข้ามาทับบ้างนะก็เหนื่อยอึดอัดนะหรือเคลื่อนไหวยากนะคะหรืออาจจะถูกควบคุมเยอะนะฉันต้องอดทนค่ะแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานต่างๆหรือความรับผิดชอบนะคะที่เราได้รับในช่วงนี้เราอาจจะต้องลงไปดูแลนะคะหรือต้องลงไปควบคุมด้วยตัวเองด้วยผู้ใหญ่อาจจะเข้ามากดดันมากฉะนั้นต้องอดทนนะส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่รายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่ แถมยังเป็นเดือนที่อาจจะถูกควบคุมด้านการเงินอาจจะถูกตรวจสอบบ้างนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินไม่ควรเคลื่อนไหวเยอะควรจะอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูด้านการเงินดีกว่าส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะฉันต้องปรับกันให้เยอะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะช่วงนี้อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะหรือโรคหวัดโรคภูมิแพ้อาจจะเกิดขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าเป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการเดินทางเรื่องของข่าวทางไกลนะคะหรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจการขนส่งต่างๆนะคะอันนี้ก็จะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จการเงินรายได้ยังส่งผลในด้านดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะอาจจะพบรักทางไกลนะคะถือว่านะมีดวงจะได้พัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะคะก็จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ส่งผลในด้านดีมากขึ้นคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าการทำงานนี้เกิดโอกาสแน่นอนนะคะโดยเฉพาะการร่วมหุ้นลงทุนนะหรือว่าในเรื่องของการทำงานประสานงานกันเป็นคู่มีหุ้นส่วนมีคู่หูหรือมีที่ปรึกษาเนี่ยนะคะก็จะทำให้ธุรกิจเติบโตมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจขายตรงธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะหรือธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะการทำงานก็นะเกิดโอกาสแน่นอนค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังส่งผลในด้านดีนะคะแต่อยากจะให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงโดยเฉพาะคนไหนที่แบบมีที่ปรึกษานะในเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างแต่มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะแต่เราก็ต้องแบบ ควบคุมการเงินหรือค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยให้มากหน่อย ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะคะ ถือว่าเป็นความรักที่ยังไม่ใช่เป็นรักแท้นะ แต่เป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ อันนี้เราก็ต้องใจเย็นนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยัง เพราะก็มีโอกาสที่จะมีคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะ ยังส่งเสริมกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจ แต่ความสัมพันธ์ต้องระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดี การทำงานยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของงานใหม่ๆเกิดขึ้น หรือต้องเตรียมพร้อมกับเรื่องของความรับผิดชอบใหม่ๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ หรือนะเป็นเดือนที่ต้องปรับปรุงหรือหาข้อมูลกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจให้มากหน่อยส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีอยู่แล้ว แต่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะเยอะ ฉันต้องควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ก็มีดวงนะคะที่จะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรัก แต่คนโสดยังไม่มีเวลา เอาแต่ทำงานหาเงินอย่างเดียว ฉันต้องรู้จักเปิดใจรับนะกับเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วย แต่ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ส่งเสริมดวงเราไหมจริงๆเขาเป็นคนเก่งนะคะฉะนั้นก็ถือว่ายังส่งเสริมดวงกันแหละนะคะอันนี้แต่มันต้องปรับกันหรือต้องคบกันให้เกิน5เดือนนะมันจะชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักนะคะมันก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินแหละนะคะฉะนั้นเราต้องไปปรับกันให้เยอะหน่อยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าการทำงานหรือการเริ่มต้นงานใหม่เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะนะอาจจะมีการต่อยอดธุรกิจเก่าธุรกิจเดิมธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือบางคนเนี่ยนะถ้ามีความคิดอยากจะกลับไปทำงานที่เก่าที่เดิมนะคะก็มีโอกาสที่จะส่งผลในด้านดีนะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานเรื่องของโอกาสเรื่องของข่าวดีการเริ่มต้นนะคะจะเข้ามาการเงินนี่รายได้ดีค่ะนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะคะหรือว่าคนเก่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ส่งผลดีเลยการทำงานประสบความสำเร็จราบรื่นดวงนะคะผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะถ้ากำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้านการเรียนการเงินนี่รายได้ดีเลยมีสภาพคล่องนะมีดวงที่จะมีโชคจากผู้ใหญ่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดพบรักต่างวัยนะคะหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะแนะนำในเรื่องของความรักมาให้ถือว่าเป็นความรักที่ดีค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่เป็นคู่ศีลเสมอกันเป็นคู่บุญนะฉะนั้นถือว่าเป็นคู่ที่ดีมากๆนะคะอยู่แล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะแล้วเดือนนี้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะต้องรู้จักสร้างกุศลให้มากๆโดยเฉพาะการทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ความกตัญญูนะคะแล้วก็พาท่านออกไปทำบุญร่วมกันข้างนอกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญกับโรงพยาบาลให้ทุนการศึกษา การทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะก็ได้นะรวมถึงนะการทำบุญกับผู้สูงอายุค่ะอันนี้จะส่งผลดีมากๆเพราะจะเป็นบุญนะคะที่เข้ามาส่งเสริมดวงด้านการเงินโดยตรงเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะมองว่าเดือนนี้นะก็เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนั่นแหละถึงแม้ว่ามันจะมีอิทธิพลของไพ่สีดาบบ้างไพ่สีดาบมันก็มีปัญหาปัญหาตรงไหนล่ะก็นู่นแหละผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ได้หรือเรื่องบ้านเรื่องสถานที่เห็นไหมคะมันก็อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแก้ไขหรือต้องลงไปดูแลด้วยตัวเองแต่ว่ามันไปจบลงตำแหน่งที่ออกมาดีมากๆอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นอะไรที่ติดขัดในช่วงนี้กลับทำให้คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะได้ประโยชน์และผู้ใหญ่นะคะที่อาจจะไม่เคยแบบให้ความสนใจคนที่เกิดราศีกรกฎอาจจะกลับมาให้ความเมตตาในช่วงเดือนนี้นะคะซึ่งยังไงก็ส่งผลดีนะคะกับดวงชะตามากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าเนี่ยนะคะการทำงานต้องระวังจะมีคนอิจฉานะมีคนเข้ามานะคะซุบซิบนินทาขัดแข้งขัดขานะทำให้นะคะปัญหากับเรื่องงานอาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะยุแยงนะคะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะหรือผู้ร่วมงานที่เป็นผู้หญิง อาจจะมีเรื่องของปัญหาการทำให้การทำงานเนี่ยนะคะอาจจะต้องระวังนิดนึงนะฉะนั้นในเรื่องของงานนี่ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออยู่แล้วคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยอย่าไปว้าวุ่นกุ้มใจอย่าไปรับฟังนะในเรื่องของปัญหาหรือว่าอย่าไปรับฟังในเรื่องของสิ่งที่ไร้สาระเราก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากสร้างผลงานให้เยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกเดือนนี้ค่าใช้จ่ายมากนะก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยปัญหาหนี้สินด้วยนะแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะคะฉะนั้น การเงินหรือการลงทุนในช่วงนี้อยากให้วางแผนนิดนึงนะเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันอาจจะ มีค่าใช้จ่ายมากกว่านะคะในเรื่องของโอกาสที่เราจะมีรายได้เพิ่มอันนี้เราก็รับฟังไว้เราก็ไประวังแล้วกันส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่สังสุขบอกคนโสดก็มีดวงนะที่จะพบรักนะอาจจะพบรักมากกว่า1คนก็ได้หรือพบรักทางไกลนะหรือพบรักกับคนที่แบบมีลูกติดก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ยืนยาวนะฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะคะมันยังมีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บช้ำน้ำใจเรื่องของคำพูดเรื่องของการที่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่กันหรือว่าบางครอบครัวเขาไปเที่ยวกันนะช่วงเดือนนี้ไปเที่ยวเป็นครอบครัวเลยแต่ว่า เที่ยวแล้วกลับมาแล้วมันต้องมีความประทับใจใช่ไหมแต่ว่าการไปเที่ยวเป็นครอบครัวกลับมากลับไม่ประทับใจนะกลับทำให้เกิดความร้าวฉานเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นนะคะครอบครัวไหนที่กำลังเตรียมวางแผนที่จะไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวต้องมีความสุขนะต้องพยายามทำให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็อย่าใช้คำพูดที่ไม่ดีนะคะมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลยคำพูดเสียดแทงใจกันคำพูดดูถูกคำพูดดูแคลนกันเนี่ยนะคะมันจะทำให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจอันนี้ต้องแบบใส่ใจกันนะคะแล้วก็พยายามลดในเรื่องของปัญหาลงบ้างนะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็นนะเรื่องของสายตาด้วยนะแล้วก็อาการปวดกระดูกข้อมือหรือหัวไหล่ค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ